เสียงปรบมือดังสนั่นเมื่อลูกโซ่ถูกประกาศในฐานะนักแสดงนำยอดเยี่ยมแห่งปี ลูกโซ่ในชุดราตรีสีขาวสง่างามก้าวขึ้นไปรับรางวัลด้วยรอยยิ้มที่ดูสดใส แสงไฟสปอตไลท์จับจ้องเธอราวกับว่าเธอคือเทพธิดาแห่งวงการบันเทิง
โซ่ขอขอบคุณผู้กำกับเมฆขอบคุณเจเพนและขอบคุณที่รักในตัวโซ่เสมอมานะคะ ต่อจากนี้ไปโซ่จะพยายามทำผลงานออกมาอย่างเต็มที่ และจะหมั่นฝึกซ้อมและพัฒนาต่อไป ขอสัญญาว่าโซ่จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
น้ำเสียงหวานใสกังวานขณะที่เธอกำถ้วยรางวัลอยู่ในมือ ทว่าในช่วงเวลาเดียวกันนักแสดงสาววัยเดียวกันที่เพิ่งพลาดรางวัลนี้ไปก็กัดฟันแน่นใบหน้าที่สวยของเธอเต็มไปด้วยความอิจฉาและดาเคยคิดว่าตัวเองเหนือกว่าลูกโซ่มาโดยตลอดจนกระทั่งวันนี้
มันต้องไม่ใช่แบบนี้สิ มันจะต้องเป็นของฉัน เธอต้องโกงฉันแน่ๆนางลูกโซ่ เธอกับผู้กำกับจะต้องมีความสัมพันธ์กันแน่นอน ฉันจะหาทางพิสูจน์ให้ได้ว่าแกกับผู้กำกับเจ้าเล่ห์นั่นมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาว
และดาพึมพำกับตัวเองเธอหันหลังเดินออกจากงานในทันทีราวกับแสงของลูกโซ่กำลังจะเผาไหม้ผิวของเธอ หญิงสาวคนนี้เธอมีชื่อว่าลูกโซ่ในปีนี้เธอก็ได้มีอายุครบ 25 ปีพอดีเธอเป็นทั้งนางแบบและนักแสดงไม่ว่าจะมีงานอะไรเข้ามาลูกโซ่ก็สามารถรับและแสดงได้ทุกบทเพราะเหตุนี้ผู้ใหญ่ในวงการต่างก็ชื่นชอบเธอเป็นอย่างมากด้วยใบหน้าเรียวรูปไข่ดวงตากลมโตสีน้ำตาลเข้มทอประกายสดใส จมูกโด่งกับริมฝีปากอวบอึมที่มักจะประดับด้วยรอยยิ้มหวานสมบูรณ์แบบจนเป็นที่รักของมหาชน ผิวพรรณของเธอก็ขาวผ่องราวกับหยกเนื้อดีแม้ในวัย 25 ปีเธอก็ยังถูกยกย่องว่าหน้าเด็กและเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าความงามทุกชนิด รูปร่างสูงเพรียวสมส่วนราวกับนางแบบทำให้ไม่ว่าเธอจะสวมชุดใดก็ดูสง่างามน่าจับตามองอยู่เสมอ
นี่ลูกโซ่ งานของวันพรุ่งนี้มีคิวจะต้องไปซ้อมเดินแบบนะ ผู้จัดเขามีชื่อเสียงแล้วก็อำนาจพอสมควรทำตัวดีๆด้วยล่ะ
เข้าใจแล้วค่ะเจ้จริงสิพรุ่งนี้ซ้อมเดินกี่คนนะ
ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็นะ น่าจะประมาณ15คนได้แต่เธอเป็นคิวสุดท้ายเพราะเป็นตัวท็อปต้องโชว์สร้อยเพชรที่มีมูลค่ามากกว่า100 ล้านนะ
งั้นตกลงตามนี้ก็แล้วกันนะมีแค่ซ้อมใช่ไหม
ใช่ส่วนของงานถัดไปก็ต้องเข้ากองไปถ่ายละครต่อแต่รอทางผู้กำกับนัดแจ้งมาอีกที
โอเคงั้นโซ่ขอตัวกลับห้องไปพักผ่อนก่อนนะคะไว้เจอกันพรุ่งนี้
เมื่อลูกโซ่พูดจบเธอก็ได้โบกมือลาผู้จัดการของเธอ
มีจริงใช่ไหม ทำไมจะต้องเป็นนางลูกโซ่อีกแล้ว ที่ต้องเป็นคนโชว์สินค้า ทำไมถึงไม่ใช่ฉัน เพราะอะไรกัน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ฉันต้องมาเดินอยู่ในช่วงกลางของงาน แบบนี้ฉันจะไปเด่นได้ยังไงกัน ไม่ได้การละ ฉันจะต้องหาทำอะไรสักอย่าง เพื่อที่จะเป็นที่สนใจของผู้คนให้ได้
และดาพูดขึ้นพร้อมกับดูมือถือตารางคิวงานของเธอ ในวันถัดมา
โหลูกโซ่ นี่เธอมาเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าว ฉันเพิ่งมาถึงได้ไม่นานน่ะ นี่ตอนนี้มากี่คนแล้วล่ะ
5 คนน่ะ จริงสิ รอบนี้ฉันรู้สึกกังวลจัง กลัวว่ามันจะผิดพลาด ผู้จัดคนนี้มีชื่อเสียงพอสมควร ผู้คนมาดูก็มีแต่คนดังๆทั้งนั้น
นี่ อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องนั้นสิ เราต้องมั่นใจเข้าไว้ ยิ่งมั่นใจมันก็ยิ่งออกมาดูดีนะ แต่ถ้าหากมัวแต่กังวล มันจะยิ่งผิดพลาดมากขึ้น เอาเป็นว่าเรารอไปซ้อมพร้อมกับทุกคนก่อนดีกว่าไหม ไม่เข้าใจตรงไหนก็ค่อยถาม เพื่อจะได้มั่นใจกว่าเดิม
เมื่อลูกโซ่ให้คำแนะนำเสร็จ เธอก็ได้เดินไปพร้อมกับลดาเพื่อมุ่งหน้าไปยังห้องซ้อม และในเย็นวันนั้น
เยลูกโซ่ คิดยังไงถึงกล้ามาสอนฉัน ฉันก็แค่พูดไป เพื่อเรียกร้องความสงสารก็เท่านั้นเอง ไม่รู้ว่าตอนนี้เธอจะคิดยังไงกับฉัน แต่แน่นอนว่าฉันมองเห็นเธอเป็นคู่แข่งมาโดยตลอด
หลังจากที่เธอพูดจบลดาก็ได้เดินไปอาบน้ำหลังจากที่เธอนั้นได้ซ้อมเดินแบบมาพอสมควร อีกไม่กี่วันฉันจะได้รับงานพรีเซนเตอร์แล้ว ดีจังเลย เราต้องขยันมากกว่านี้ ต้องดูแลตัวเองให้ดี ใบหน้าของเราตอนนี้เริ่มมีริ้วรอยหรือยังนะ ไม่ได้การละ ฉันต้องไปเติมสักหน่อย จองคิวไว้ดีกว่า เสียงชายคนหนึ่งได้พูดพึมพำขึ้นมา
เอ้า นี่ ปีเตอร์ ทำไมถึงทำหน้าเครียดแบบนั้นล่ะ
จะไม่ให้เครียดได้ยังไงเธอก็ดูริ้วรอยพวกนี้สิ ฉันกำลังว่าจะทักจองคิวทำหน้านะ แต่ตอนนี้คิวดันเต็มซะงั้น
เอ้า งั้นเหรอ ฉันแนะนำคลินิกให้เอาไหม แต่ว่านะ ราคามันก็
ไม่เป็นไร ขอแค่ฉันมีใบหน้าที่ดีก็พอแล้วอะราคาฉันไม่สนใจหรอก
นี่ไง เดี๋ยวฉันส่งไปให้ดีกว่า ฉันก็ทำร้านนี้เหมือนกัน
เมื่อเธอพูดจบก็ได้ส่งข้อมูลให้กับปีเตอร์ ไม่นานปีเตอร์ก็ได้มาที่คลินิกแห่งหนึ่ง ทำไมฉันรู้สึกว่าที่นี่มันไม่เหมือนกับคลินิกทั่วไปเลยล่ะ ฉันมาถูกที่หรือเปล่านะ ลองเข้าไปดูสักนิดก่อนก็ได้ละมั้ง ปีเตอร์พูดจบ เขาก็เดินเข้าไปข้างในคลินิกนั้นทันที โดยที่เขายังคงมีอาการลังเลเล็กน้อย เมื่อเข้ามาด้านในเขาก็ได้แจ้งข้อมูลให้กับพยาบาลที่อยู่เคาน์เตอร์ด้านหน้า สวัสดีครับผมชื่อปีเตอร์นะครับที่จองคิวไว้เมื่อวานนะครับและหลังจากที่เขาแนะนำตัวและกรอกประวัติตามขั้นตอนปีเตอร์ก็ได้แอบมองดูบรรยากาศด้านในห้องเขามีความรู้สึกกดดันและกังวลใจเล็กน้อย ทว่าไม่ทันได้เตรียมใจ จู่ๆก็ได้มีเจ้าหน้าที่พาเขาเข้าไปในห้องเพื่อรอคิว ไม่นานปีเตอร์ก็ได้ขึ้นไปนอนเอนหลังบนเตียงอย่างสบายๆแล้วมองไปรอบๆห้องอุปกรณ์ทุกชิ้นที่เป็นสแตนเลสก็ดูใหม่เอี่ยมสะอาดและถูกห่อไว้เป็นอย่างดีทำให้เขามีความรู้สึกมั่นใจว่าปลอดภัยอย่างแน่นอน และหลังจากนั้นหมอก็ได้พูดขึ้นมาเบาๆว่า อัปเกรดเป็นตัวพรีเมียม high-end ตามปกติเลยนะครับ หมอนั้นได้พูดกับผู้ช่วยอย่างเบาๆปีเตอร์ที่ได้ยินคำว่าพรีเมียมแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรเพราะคิดว่าเป็นศัพท์เฉพาะของคลินิก จากนั้นเขาก็รู้สึกเหมือนมีเข็มเล็กๆจิ้มลงบนผิวหน้าหลายจุดอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ทุกอย่างนั้นใช้เวลาเพียงไม่เกิน10 นาทีและคุณหมอก็ได้กล่าวคำว่า เรียบร้อยครับหลังจากนั้นปีเตอร์ก็ได้กลับมาที่เคาน์เตอร์อีกครั้งและเมื่อเขาได้เห็นบิลที่จะต้องจ่ายค่าชำระเขาก็แทบที่จะตกใจ อะไรนะ นี่มัน30 บาทแค่30 บาทเองอย่างนั้นเหรอปีเตอร์นั้นตกใจเนื่องจากว่าเขาไม่เคยเห็นโบท็อกซ์ราคาแบบนี้มาก่อน อะไรกันน่ะให้คนไข้มาตามนัดทุกครั้งตามวันเวลาที่กำหนด อ๋อครั้งละ30 บาท2 เดือนมา1 ครั้งก็โอเคนึกว่ามันจะถูกเกินไป ราคาดีก็จริงอะแต่กลัวมันจะอันตรายแต่ก็ช่างเถอะรีบกลับห้องก่อนดีกว่าปีเตอร์พูดจบเขาก็ได้เดินมุ่งหน้ากลับห้องทันที ในเช้าวันต่อมา
ปีเตอร์ นี่ไปทำอะไรมาน่ะหน้าใสมากเลย
ช่วงนี้ดูแลตัวเองสักหน่อยนะครับอีกไม่นานก็จะได้ถ่ายงานพรีเซนเตอร์แล้ว
จริงเหรอ ดีใจด้วยนะคะ มีเคล็ดลับดีๆก็บอกกันได้นะ
แหมถ้าบอกไปก็คงจะเชื่อกันยากอ่ะเดี๋ยวจะส่งข้อมูลไปให้ก็แล้วกันนะครับ
ได้ เดี๋ยวเจ๊ไปรับลูกโซ่ก่อน ช่วงบ่ายมีซ้อมเดินแบบอีก2 วันก็จะถึงวันจริงแล้ว
เมื่อเจ๊เพนพูดจบเธอก็ได้เดินจากไป ในค่ำคืนนั้นเจ๊เพนก็ได้หยิบมือถือขึ้นมาพร้อมกับเช็ครีวิวคลินิกที่ปีเตอร์ได้ส่งมาให้
คลินิกนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย อย่างน้อยก็สามารถเบิกเงินกับนางลูกโซ่ได้อย่างสบายๆ ราคานี้ก็ไม่ได้รีวิว มีเพียงแค่ว่าราคาถูก และเห็นผลจริงมาใช้บริการที่นี่มากกว่า10 รอบได้
จากนั้นเจ๊เพนก็ได้เริ่มจองคิวไว้ในทันที ในวันถัดมา
เจ้ มั่นใจนะว่าคลินิกที่ว่าคือที่นี่อ่ะ
แน่ใจสิ นี่เช็คทั้งรีวิว เส้นทางที่จะมา เขาว่าที่นี่น่ะดีนะ ทั้งราคาย่อมเยา ตัวยาพรีเมียมด้วยแหละ นี่จำปีเตอร์น้องใหม่ได้ไหม
อืมจำได้จำได้
น้องเขาเป็นคนแนะนำมา สังเกตไหมว่าเมื่อวานน่ะน้องเขาหน้าใสมาก แถมยังดูเด็กลงเยอะ
นี่กำลังจะถามพอดี แต่ก็เอาเถอะนะ ถ้าเห็นผลจริงและตรวจสอบมาแล้ว ก็น่าจะดีตามที่บอกมานั่นแหละมั้ง
หลังจากที่ทั้งสองพูดจบ พวกเขาก็ได้เดินเข้าไปในคลินิก เมื่อลูกโซ่ได้เดินเข้ามาข้างใน พนักงานต้อนรับก็นำทางลูกโซ่มาที่ห้องที่ดูสะอาดและทันสมัยมาก มีชื่อห้องเขียนไว้อย่างเรียบง่าย บรรยากาศในห้องก็เงียบสงัด มีเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศที่ทำงานเบาๆ เมื่อลูกโซ่ก้าวเข้าไป ก็เห็นเตียงปรับระดับได้วางอยู่ตรงกลาง ทุกอย่างดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ตามมาตรฐานคลินิกชั้นนำ ลูกโซ่ที่เคยทำบ่อยๆ เธอก็ได้ขึ้นไปนอนเอนหลังบนเตียงอย่างสบายๆ แล้วมองไปรอบๆห้อง อุปกรณ์ภายในนี้ก็เป็นสแตนเลสที่ดูใหม่เอี่ยม สะอาด และถูกห่อไว้เป็นอย่างดี ให้ความรู้สึกมั่นใจ คุณหมอหนุ่มในชุดกาวขาวก็เดินเข้ามา พร้อมกับรอยยิ้มที่เป็นมิตรและดูน่าเชื่อถือได้ สวัสดีครับ คุณลูกโซ่ เชิญตามสบายเลยนะครับ คุณหมอเดินไปเตรียมยาจากตู้เย็น ลูกโซ่ก็เห็นขวดยาที่มีฉลากกำกับไว้อย่างชัดเจน สักพักผู้ช่วยก็เข้ามาช่วยจัดท่าทางให้ลูกโซ่นอนราบ อย่าลืมอัปเกรดเป็นตัวพรีเมียม high-end ตามปกติเลยนะ เราต้องดูแลคนไข้ของเราด้วยของคุณภาพ จากนั้นผู้ช่วยก็เริ่มเช็ดทำความสะอาดบริเวณใบหน้า ด้วยน้ำยาที่ให้ความรู้สึกเย็นๆ เตรียมพร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไป คุณหมอก็สวมถุงมืออย่างเรียบร้อย แล้วถือกระบอกฉีดยาขนาดเล็กมาก ที่ปลายเข็มเล็กจนแทบจะมองไม่เห็นเลย จะเริ่มฉีดแล้วนะครับ อาจจะรู้สึกเหมือนมดกัดเบาๆนะครับคนไข้ เริ่มจากหางตาเลยนะครับ ลูกโซ่นั้นก็หลับตาลง เตรียมรับความรู้สึก คุณหมอใช้มือข้างหนึ่งจับประคองใบหน้าไว้อย่างนุ่มนวล ก่อนที่ปลายเข็มจะแตะผิวหนังอย่างรวดเร็ว และเมื่อลงเข็มไป ความรู้สึกที่เข้ามาก็เป็นเพียงความจี๊ดเบาๆใต้ผิวหนัง ตามมาด้วยความรู้สึกตึงๆเล็กน้อย คุณหมอทำงานได้เร็วและแม่นยำมาก ไล่ฉีดจากหางตาไปที่ระหว่างคิ้ว และขึ้นไปที่บริเวณหน้าผาก และหลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจเพนก็ได้ไปชำระค่าบริการตามปกติ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วล่ะจ้าอ้อจริงสิ ที่นี่น่ะ ต้องมาทำเดือนละ2 ครั้งนะ ขั้นต่ำตัวยาจะได้ทำสม่ำเสมอ
งั้นก็รบกวนเจ้หน่อยนะคะ รู้สึกง่วงอ่ะ ห้องด้านในแอร์เย็นมาก ทำให้สบาย แทบจะหลับบนเตียงแน่
งั้นพวกเรากลับบ้านกันเถอะ เจ๊จะต้องไปคุยงานต่อด้วย
หลังจากที่ทั้งสองพูดจบก็ได้ขึ้นรถกลับห้องพักไป ลูกโซ่ทิ้งตัวลงบนโซฟาอย่างเหนื่อยอ่อนแสงไฟสลัวจากโคมไฟตั้งพื้นส่องกระทบใบหน้าทำให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของใบหน้าเธอ
โอ๊ย วันนี้ฉันก็ไม่ได้ไปทำอะไรนี่นา ทำไมรู้สึกเหนื่อยขนาดนี้ได้ล่ะ โอ๊ย แสบหน้าจังเลย ไปล้างหน้าก่อนดีกว่า
เมื่อลูกโซ่พูดจบเธอที่กำลังอยู่บนโซฟาก็ได้ลุกขึ้นเดินไปยังที่ห้องน้ำลูกโซ่เดินไปที่กระจกบานใหญ่ในห้องน้ำเพื่อสำรวจตัวเองอย่างละเอียดอีกครั้งเธอยืนห่างๆก่อนที่จะโน้มตัวเข้าไปใกล้ความรู้สึกของเธอตอนนี้ใบหน้าส่วนบนดูแข็งทื่อกว่าที่ควรจะเป็นเวลาที่ลูกโซ่พยายามขมวดคิ้วเพื่อทำท่าทางคิดอย่างเคยชินกล้ามเนื้อบริเวณหน้าผากกลับไม่ตอบสนองเลยมันดูตึงเกินไปทว่าด้วยนิสัยของลูกโซ่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรก็กลับห้องนอนเพื่องีบพักผ่อนเสียงนาฬิกาปลุกก็ได้ดังขึ้นลูกโซ่ก็ลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกหนักอึ้งที่ใบหน้าสิ่งแรกที่เธอสัมผัสได้คือความรู้สึกตึงทั่วใบหน้าไม่ใช่แค่ตึงแบบโบท็อกซ์ทั่วๆไปแต่มันคือความรู้สึกบวมเหมือนตอนที่ถูกยุงกัดอย่างรุนแรงหลายตัวเธอขยับปากได้ยากกว่าเดิมเล็กน้อยและเปลือกตาก็รู้สึกหนักต่างจากเดิมไม่นานข่าวการหายตัวไปของปีเตอร์ก็ได้ดังไปทั่วห้องของลูกโซ่
อย่าบอกนะว่าปีเตอร์ก็มีสภาพเช่นเดียวกันกับเรา
จากนั้นลูกโซ่ก็พยายามไปล้างหน้าด้วยน้ำเย็นเผื่อว่าใบหน้าของเธอนั้นจะบวมลดลงลดาเป็นยังไงบ้าง
ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ลูกโซ่กำลังถอนตัวจากงาน แทบจะหมดเนื้อหมดตัวเลยก็ว่าได้
ก็แปลว่างานที่นางเทงานพวกนั้นก็จะกลับมาหาเธอแล้วสินะลัดดา
ใช่ ตอนนี้ทางผู้จัดหลายๆคนที่กำลังโดนนางลูกโซ่เทงาน ก็มุ่งหน้ามาหาฉันหมดเลย ฉันแทบจะทำคิวงานไม่ไหวแล้ว
สู้ๆนะที่รักต่อไปเราสองคนก็จะกลายเป็นคู่จิ้นทุกคนก็จะเชียร์พวกเราสองคนเอ้ยปิดบังมาตั้งนานจากนี้ไปเราก็จะสามารถคบกันอย่างเปิดเผยได้แล้วใช่แล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของลัดดาและสกายเดิมทีทั้งสองคบกันมาตั้งแต่แรกแต่ว่าด้วยกระแสคู่จิ้นมาแรงเกินไปทำให้พวกเขาใช้ชีวิตคู่อย่างยากลำบากจึงได้คิดแผนนี้ขึ้นให้พวกเขาไปคลินิกเถื่อนนั่นเอง